สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพอดีผมมาทำงานที่โรงเรียนนะครับทำเอกสาร ตอนนี้เอกสารเสร็จแล้วนะครับ ก็เลย จะออกกำลังกายสักหน่อยนะฮะ นะครับ ช่วงนี้หุ่นยังไม่ดีนะครับ แต่ว่า ก็พยายามออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวเราจะ สร้างหุ่นที่ดีไปด้วยกันนะครับผม ตอนนี้นะครับ ผมไม่มีอุปกรณ์ในการรองเข่านะฮะก็เอาเสื่อนี่แหละครับ นะครับ เสื่อธรรมดานี่แหละฮะ รองเข่าพอช่วยนะครับไม่ให้บาดเจ็บไม่ให้เจ็บนะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้ จริงๆผมไม่กล้าสอนท่านอื่นนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเริ่มต้นเหมือนกัน แต่ว่าเท่าที่ศึกษามานะครับ เท่าที่ได้รับคำแนะนำจากผู้รู้มานะฮะก็คือ ท่าในการเล่นนะครับ ผมจะเน้นการ เล่นคุกเข่านะครับ เพราะว่า ผมยังไม่แข็งแรงขนาดที่ว่า จะยืนเล่นนะครับ โอเคนะครับ ถ้าคุกเข่านะครับ เวลาเราจับเราจะเล่นลูกกลิ้งนะฮะเราจับลักษณะนี้นะครับ แขนไม่ตึงนะครับ แขนเกร็งแล้วก็งอข้อศอกนิดนึงนะฮะ หลังนะครับ หลัง เราเขม่าท้องหลังโก่งขึ้นนะครับ ไม่แอนหลังนะครับถ้าเราไม่แอนหลังลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราแอนหลังเนี่ยมันจะ ทำให้กระดูก สันหลังนี่มันบีบรัดตัวนะฮะมันทำให้เจ็บสันหลังนะฮะเจ็บกระดูกนะครับฉะนั้นเราต้องโก่งเพื่อให้กล้ามเนื้อมันช่วยพยุง กระดูกสันหลังนะครับ ในความเข้าใจของผมนะ แต่ว่าก็เป็นลักษณะที่ถูกต้องตามที่ท่านผู้รู้แนะนำมานะครับ โอเคนะครับ ไม่พูดเยอะแล้ว นะครับ หลักๆก็คือโก่งหลังนะฮะ หน้ามองในระยะ 1-2 เมตรนะครับ ไม่เงยแบบนี้นะฮะถ้าเราเงยเนี่ยมันจะปวด ต้นคอนะครับ ถ้าเราก้มนะครับ ถ้าเราก้มเนี่ย มันจะหายใจลำบากนะครับ มันจะหายใจลำบากแล้วก็ เลือดมันจะลงหัวทำให้ปวดหัวนะครับนั้น ท่าที่เหมาะที่สุดน่าจะเป็นท่ามองตรงนะครับ มองตรงนะครับ เงยนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะเล่นเซตละ 15-20 ครั้งนะครับ ตามที่ไหวนะฮะ โอเคนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ 2 3 4 6 7 โอ เคครับ นี่นะฮะ ลูกกลิ้งนะครับ แข็งแรงแน่นอนครับผม นี่นะฮะเริ่ม 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15.